รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะ พี่เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายงานสวยเลยค่ะ พี่ ตัวนี้นะพี่จะเป็นงานปักหมดเลยนะคะ พี่ นี่นะงานปักหมดเลยและแขนนะคะ พี่จะตอกมุกแบบนี้เป็นมุกตอกแบบนี้เล่นสวยมากๆแขนนะคะ พี่ แล้วก็เล่นชายด้วยนะชายก็คือตอกมุกแล้วก็เป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ พี่ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าดีมากๆลินินผสมฝ้ายนะ ด้านหน้าเป็นงานปักให้อย่างดีแบบนี้ค่ะ พี่งานสวยมากๆนะ รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบค่ะ พี่ความยาวยี่สิบเจ็ดนิ้วนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ พี่ตัวนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้ว ความยาวยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นพี่กับงานลินินผสมฝ้ายปักแบบนี้นะ เอาไปแค่หนึ่งเก้าห้าค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในแสงในกล้องนะพี่อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวแบบนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบนะ สีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้นะจะเรียกชมพูนะคะ พี่ชมพูเข้มนะ ตัวนี้นะ ถ้าลูกค้ารับพิมพ์ชมพูเข้มนะคะ พี่งานมีสองสีค่ะ พี่และสีตัวนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้นะคะ พี่เสื้อนะเป็นเสื้องานปักให้อย่างดีเลยนะคะ พี่งานปักแบบนี้เลยค่ะ พี่งานสวยมากๆนะ พี่ดูงานตัวแพงเลยลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในค่ะ พี่งานมีสองสีแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์สีชมพูเข้มนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์สีชมพูอ่อนนะคะ พี่ดูนะชมพูอ่อนงานปักสวยๆเลยค่ะ ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นสองสีแบบนี้นะคะ พี่สีบนชมพูเข้มสีล่างชมพูอ่อนนะ รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะ พี่เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายงานสวยเลยค่ะ พี่ ตัวนี้นะพี่จะเป็นงานปักหมดเลยนะคะ พี่ นี่นะงานปักหมดเลยและแขนนะคะ พี่จะตอกมุกแบบนี้เป็นมุกตอกแบบนี้เล่นสวยมากๆแขนนะคะ พี่ แล้วก็เล่นชายด้วยนะชายก็คือตอกมุกแล้วก็เป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ พี่ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าดีมากๆลินินผสมฝ้ายนะ ด้านหน้าเป็นงานปักให้อย่างดีแบบนี้ค่ะ พี่งานสวยมากๆนะ รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบค่ะ พี่ความยาวยี่สิบเจ็ดนิ้วนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ พี่ตัวนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้ว ความยาวยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นพี่กับงานลินินผสมฝ้ายปักแบบนี้นะ เอาไปแค่หนึ่งเก้าห้าค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในแสงในกล้องนะพี่อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวแบบนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบนะ สีนี้นะคะพี่จะเรียกสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้นะ จะเรียกชมพูนะคะ พี่ชมพูเข้มนะ ตัวนี้นะ ถ้าลูกค้ารับพิมพ์ชมพูเข้มนะคะ พี่งานมีสองสีค่ะพี่และสีตัวนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้นะคะ พี่เสื้อนะ เป็นเสื้องานปักให้อย่างดีเลยนะคะ พี่งานปักแบบนี้เลยค่ะ พี่งานสวยมากๆนะ พี่ดูงานตัวแพงเลยลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในค่ะ พี่งานมีสองสีแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์สีชมพูเข้มนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์สีชมพูอ่อนนะคะ พี่ดูนะชมพูอ่อนงานปักสวยๆเลยค่ะ ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นสองสีแบบนี้นะคะ พี่สีบนชมพูเข้มสีล่างชมพูอ่อนนะ